สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Eternium นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Eternium เนี่ยเป็นเกม มือถือนะ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยหรือผมยังไงก็ลอง อ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการ โอเค เราจะเดี๋ยวเราขอดูก่อนหรือกี่ชั่วโมง คือการอัพหลังๆมันมันใช้เวลาเป็นวันนะ แล้วคือ เราจะได้ไปทำ quest นะครับ อันนี้ได้ไหม ยังไม่ได้ หรือว่าอะไรเนี่ยแหละ น่าจะยังไม่ได้ แต่เราน่าจะเลือกอันนี้ได้นะ หืม ไม่รู้ครับ อ๋อ ขอให้วิ่งไปด้านนี้เหรอ อ่า วิ่งวิ่งไป เอาคุย คุยไม่รู้เรื่องหรอ เราก็กด โอเค จบ quest ใช่ไหม จบหรือเปล่า ลองกดดู อ่า โอเค อืม คือ ยังไง อ๋อ ตีของ ตี และตีเหล็กเหรอ อืม ตีดาบ ตี armor เสื้อเกราะ คือตีอะไรมั่งก็ไม่รู้นะ ตีโล่ ตีเอ่อ ไม้เท้า หนังสือ ไม่รู้อ่ะ เอาเป็นพวก เป็น อืม พวกอาวุธ แล้วก็ โคนิกเหรอ ไม่รู้นะ อ่านถูกเปล่า เวปปอนเป็นอาวุธ normal อ่ะ normal นี่ถ้าเลเวลหนึ่งมั้ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เลเวลหนึ่งเลเวลสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อ่านไม่ค่อยออกนะ เพราะว่าภาพมันเบลอไปหมดนะครับ อ่ะลองกดดู นี่ แต่อะไรมาก็ไม่รู้นะ โอเค เขาให้ลองเราเราลองตีนะ เราก็กลับไป อ๋อ อันนี้ออกให้ออกไป ลองเปลี่ยนอีกอันนี้ โอ้ห่วยอ่ะ อันนี้แรงกว่านะครับ ดูเห็นป่ะ ถึงเราจะอ่านไม่ค่อยออกนะ คือ damage อ่ะ นะ มันแรงกว่า ขายทิ้ง ขายทิ้งครับ ขายทิ้ง ไปกันเลย เราจะ ไปด่านที่ อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ด่านห้า เราไม่มีด่านหกเหรอ ทำไมมาด่านที่เจ็ดเลยอ่ะ อ๋อ นี่ด่านหก ด่านหกไปไม่ได้ ต้องมีกุญแจนะครับ นี่ข้างหลังอ่ะ เห็นไหม อ๋อ น่าจะ อันเนี้ย เล่นอันเนี้ยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยค่อยมา เราอยากไปด่านเจ็ดก่อน โอเค ไปกันเลย คือเรา ได้อัพ อ่า skill พวกไฟ กับน้ำแข็งมา หลายขั้นอยู่นะ ขั้นที่เจ็ดที่แปดเนี่ยแหละ นะ ก็ ก็เราน่าจะ เดินได้สะดวกกันนะ แล้วตัวของเราก็
Nothing like
วิ่งไวด้วยนะ
bad guys ahead.
เดินช้าครับ ดูเราด้วย ดูเราด้วย ดูเราด้วย
Now it's a party.
เดินช้านะครับ นี่เลเวลเก้า
I don't think this one's Ragged.
ด้วย เพื่อนเรา
On my way. Shiny coins for rainy days. Going there. For Eldorado!
Aye, aye.
โอเคหมดละ คือผมเดินหาศัตรูนะ เนี่ยนะ อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน
On my way.
On my way On my way เข้ามาดี เข้ามาดี
Indeed.
อะไรวับวับ
Hey, where'd you go? Treasure, over there.
อันเนี้ยดี ตั้งหลายแถวนะ แต่เราไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าเก็บ เก็บเพชรไว้นะ
Going there. Foes ahead. Indeed. Gemstone! Vengeance! Stronger enemy ahead.
เรามาเก็บพวกของให้
I found something.
ให้
Aye, aye.
นักตีดาบเหรอ ไม่รู้นะ ถ้าเรามาเก็บของให้ก็ ก็ได้นะ
Some gold. You fall like flies.
เก็บกะโหลกเหรอ อ๋อ
Going there.
เรามาเก็บกะโหลกนะครับ ทำเควส
Bad guys ahead. For Elderath! On my way. For treasure! Bang!
เข้ามาเลย
Indeed.
ด่านนี้น่าจะเป็นด่านที่ผมเคยเล่นแต่ก่อน ด่านนี้ก็ยากนะ ยากเหมือนกันนะครับ
Aye, aye.
เกีย
Indeed.
มาดิ มาดิ มาเยอะก็เยอะก็ตายเยอะนะ
Enemies ahead. I don't think this one was Ragged. Now it's a party. Going there. Ooh, a treasure chest. Shiny coins for rainy days.
โอเค อะไรเนี่ย อืม อันเนี้ย น่าจะเอานะ อันนี้ดีเหมือนกันนะ แต่แบบเราก็ไม่เอา <laughs> เราก็ไม่เอา มาสิ มา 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 พวกผีร้าย ผีร้ายจงออกไป
Bad guys ahead.
<laughs> นี่ ถ้ามาเล่นแบบยังไงอะ
Let's break it. Yeah.
คือตอนไม่ได้อัพ อัพ อ่า อัพท่ามานะ คือแบบเราจะต้องวิ่งหนียกใหญ่อะนะ
Aye, aye.
มันยากมากนะครับ เห็นเห็นศัตรูป่ะล่ะ หลังๆมันจะมาเยอะอย่างนี้นะครับ
Indeed. Attack!
เด็กๆ เด็ก
Take down the healer. Kill the summoner.
ๆ เด็กๆ เด็กๆ
Make way. For gold and glory, I guess. Aye, aye. Strong arm. Enemies ahead. Hey, where'd you go? Yes. Boom!
ดูเยอะนักใช่ไหม
Going there. Be gone! Oh, yeah. Boom! Vengeance!
มันตามมาละ มันเดินมาหาเรานะครับ อยากมาหาพี่แล้วน้อง มาดิครับ
Indeed. Foes ahead. Have healing. On my way.
เด็ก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 
The treasure chest.
อืม
Going there.
อืมเราจะต้องลงข้างล่างนะครับ ตอนนี้ไม่มีวิ่งผ่านนะ เรากดทีเดียวนะ มันจะวิ่งตามที่มือสั่งนะ
On my way.
พี่มาแล้วน้อง
Now. Get 'em. Bad guys ahead. Attack!
มาสิครับ ลบลบน้อย ลบน้อย เออ โอเค
Indeed. For Eldorado!
ขอฆ่าลูกน้องให้หมดนะ
Shiny coins for rainy days.
อืมหมดแล้วเห รอ
On my way.
โอเค ไป นี่ครับด่านเจ็ดนะ เหมือนจะยาก ลองดูซิมีอะไรมั่ง โอ้โห อันนี้ ลดไปหึ่มเลย เอา ป้องกันมานะ แล้วก็ quest นี่ครับ quest ผ่านแล้วผ่านโลด นี่เห็นป่ะ quest ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ เราเลือกอีกก็ได้นะ เดี๋ยวขอส่ง quest นี้ก่อนนะ นี่ เราได้เกาะมาแล้วนะ โอ้ยความแรงไอ้ damage นะครับใช้เลยนะ ส่วนอันนี้ทำยังไง อันนี้เอาออกเสีย ทองเหรอ อ๋อ เอาเพชรออกอะ่ะ เสียยี่ห้าทองนะครับ เราเอาออกเพราะว่าอยากรู้ไง ว่ามันมันจะเป็นยังไงนะครับ อืม คืออะไร อะไรอ่ะ อันนี้ยังไม่เข้าใจนะครับ อืม ขายของก่อนขายของก่อน เริ่มงงอะเริ่มงง เพราะแต่ก่อนเล่นอะคือ ผมจะเล่นแบบยังไงอะ ไม่ได้สนใจอะไรมากไงแต่ถ้าเรามาเล่น จริงๆจังๆอย่างเงี้ย เราก็ ทำไม มันชี้ไปด้านนี้เดียวเลยอ่ะ อ่ะเอาเอาเอาอะไรอ่ะ อ๋อน่าจะเป็นตีตีบวกของมั่ง เพลินผมขายไปแล้วว่า
On my way.
ก็เดี๋ยว ผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเอาอาวุธมา เราค่อยมา ใส่แล้วกันเนาะ หนึ่งหมื่นโอ้โห มีอยู่ห้าพันเจ็ด อีกอย่างพวกเพชรอ่ะ เราจะเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเก็บไว้เอามาใช้กับตรงนี้ นี่เห็นป่ะ มันใช้ตั้งสี่ร้อยนะ เพราะว่าถ้าเรามีที่อัพเลเวลขึ้นอ่ะ ประมาณสักสองอ่ะ มันก็จะดีนะ เดี๋ยวลองวิ่งไปดูดิ มันคือด่านด่านเก้าเหรอ ด่านแปดก็ต้องใช้กุญแจมั้ง ด่านแปดเนี่ยใช้กุญแจเปล่าอืม เลเวลสิบเหรอ อ๋อ ด่านแปดใช้เลเวลสิบเหรอ เดี๋ยวลองดูดิเราเลเวลเท่าไหร่ เราก็เลเวลสิบแล้วนี่โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง เดี๋ยวผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บของแล้ว เดี๋ยวค่อยเอามา อ่า ถลุงแล้วกัน ถลุงอย่างนี้เหรอ อ่า ลอง ลองสักหน่อย เอ้า กดไม่ได้เหรอ อ๋อ โอเค โอเค นั้นเดี๋ยวมีของมาลองก่อนนะ คราวหน้านะครับ ไปก่อนละครับ